สวัสดีครับ วันนี้มาดูนะครับในการเปลี่ยนแกะเปลี่ยนจอนะครับในส่วนของ vivo นะครับ อ่า y เก้าหนึ่ง y เก้าหนึ่ง ซี นะครับ ตัวเดียวกันนะครับ vivo y เก้าหนึ่ง นะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ อย่างแรกนะครับให้เราเอาถาดซิมนะครับถาดซิมออกก่อนนะครับ ถาดซิมตรงนี้นะครับออกก่อนเลยนะครับ จากนั้นนะครับจุดที่แกะง่ายที่สุดนะครับณเวลานี้ให้เราจิ้มตรงถาดซิมนะนิดนึงนะอย่าจิ้มลงไปลึกนะครับเดี๋ยวมันหัก จิ้มแล้วก็ใช้เล็บนะครับหรือว่าจะเป็นปิกก็ได้นะครับถ้าท่านมีเล็บก็ใช้เล็บไป ครับ กรีดไปรอบๆนะครับ กรีดไปรอบๆนะครับก็ระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าตัว โอเคนะครับ ก็วางไว้นะครับสิ่งที่เราจะต้องแกะต่อไปนะครับแกะต่อไปก็คือจะเป็นในส่วนของตรงนี้นะฮะ ซิงค์ล็อกนะฮะ
ซื้อมาโลอะไรเย ปูอะ
ล็อกอยู่ในส่วนตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็แกะแบตออกมาก่อนนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับแกะแบตออกมานะครับ
จิ้มซีฟู้ด
อ่ะจากนั้นนะครับให้เราดึงนะครับในส่วนของตัวแบตขึ้นมาดึงพับมาข้างก่อนแล้วเสร็จแล้ว ก็
นี่ต้องไปซื้อไอ้ไม้กัน
มาจับไปนี้ออกข้างนอกก่อนนะครับเป็นสีขาวๆนะฮะ
เปิดประตูก่อน
แล้วก็ดึงนะฮะดึงสีเขียวขึ้นมานะครับเพื่อเอาทำการเอาแบตเตอรี่นั้นออกนะฮะ เห็นไหมครับ อ่ะจากนั้นเราดึงตรงนี้อีกทีนะครับ ดึงสีขาวอีกทีหนึ่งนะฮะ จากนั้นนะครับให้เราแกะแพรจอนะครับระวังนิดนึงนะครับจะสะกิดนิดนึงก็ออกมา แล้วก็ดึงมาข้างหลังนะครับดึงข้างหลังอย่างนี้นะครับ จุดที่เรานะครับถ้าเราไม่มีเครื่องอบร้อนนะครับเราจะทำอย่างไรนะครับ จะให้เรานะครับ เห็นไหมครับมุมมันจะมีมุมแตกเราจะสามารถแซะลงไปได้เลยนะครับ ระวังสะเก็ดเข้าตาท่านนิดนึงนะครับเห็นไหมครับ สะเก็ดลงไปได้เลยนะครับหามุมที่มัน มีมุมที่
ไม่เคยเห็น เฮ้ย เองโตเกียวเมื่อวานก็ไม่กินอะไรนะ
จากนั้นนะครับก็
ไฮโล
ใช้ปิกของท่านก็ได้นะครับเป็นพลาสติกก็ได้นะครับหรือว่าเป็นเหล็กก็ได้นะให้เราระวังขอบนิดนึง
หลอดไฟในงานในวัดไงที่มันก้านยาวๆอ่ะ
เนี่ย งัดได้เลยนะครับจอมันแตกอยู่แล้วไม่ต้องไม่ต้องซีเรียสอะไรนะ
เอาเลยเขาบอกว่า
เห็นไหมครับ
ใจเขาเลยมันได้กินปลา
งัดออกมาอย่างนี้เลยนะครับ
เพื่อนมาเยอะแยะเลย
แล้วสิ่งที่เราต้องเก็บไว้นะครับเราจะต้องเอาตะแกรงลำโพงด้านบนเห็นไหมครับ แกรงลำโพงนี้สำคัญนะครับ ครับ เราจะเก็บไว้นะครับตรงนี้นะฮะเก็บไว้ก่อนนะครับ จอไปทิ้งก่อน เสร็จแล้วนะครับให้เรามาทำการลองเทสก่อนนะครับ เก็บรายละเอียดนะครับด้านที่เป็นเศษเศษ เศษแก้วเศษอะไรพวกนี้ออกให้หมดนะครับ อย่าให้มีเศษแก้วเลยนะครับอย่าให้มีเศษแก้วเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยว เวลาเราวางจอลงไปนะครับมันจะทำให้จอเรานั้นแตกนะครับ
อันนี้เหรอ มันผัดได้หลายยำ สีมันดำ
แล้วก็ใช้มีดขูดนิดนึงนะ
โอ้มันใส่ไอ้นั่นไงใส่รสดี รสดีมันดำ มะเขือเทศมันไม่แดงเลย ไม่น่ากินเลย
เราจะต้องแต่งขอบตัวนี้ให้ให้ดีนะครับถ้าไม่ดีนะครับจอมันจะลงไม่สนิทเพราะว่า มันจะติดขอบที่มันโดนกระแทกแล้วยุบเข้ามานะครับ หลังจากที่เราทำความสะอาดนะครับได้สักพักหนึ่งก็เอาจอมาลองก่อนนะครับ เพื่อจะได้เทสด้วยว่าจอลงสนิทไหมนะครับถ้าลงสนิท เราก็ไม่ต้องขูดต่อนะครับแต่ถ้าไม่ลงนะครับเราจะต้องมาทำการขูดต่อนะฮะ ก็ใส่ซ็อกเก็ตอย่างนี้ลงไปนะครับ กดลงไปเลยนะครับแล้วก็
กินยังไงอะ
แบตเตอรี่นะครับเราจะมาลองนะครับแล้วก็ประกบแบตเตอรี่ลงไปแล้วก็ประกบแพร ยังไม่ต้องกดแบตเตอรี่ลงไปข้างล่างนะครับตรงนี้นะฮะ ให้เราลองก่อน เวลาจะลองให้เรากดตรงนี้ไว้นะฮะกดสีดำๆตรงนี้ก็กดลงไปแล้วก็มากดแพรสวิตช์นะครับ ไม่งั้นเครื่องจะไม่ติดนะครับเพราะว่าสวิตช์ไม่ถึงกัน
อยู่ชอบ
อ่ะนะครับ จอก็เราจะทำการเทสจอก่อนนะครับก่อนที่จะใส่ลงไปนะครับ
มันก็จะใส่ช่วยเลยนะ ซองเดียวแล้วแค่ครึ่งแก้ว
มาแล้วนะครับ เรามาลองกันอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้แบตหลุดนะฮะ
ทางร้านไม่รับผิดชอบ
ก็เดี๋ยวดูรหัสก่อนนะครับ
บอกมันเกษียณลูกค้าเต้าหวยมันไง
การรหัสน่าจะเป็นศูนย์หมดเลยนะฮะ
เต้าหวยนมสดมันอร่อย กินอะไรพิม
ก็มาลอง test นะครับ test ในส่วนนี้นะครับ
พิมโตเกียว
แล้วแต่ใครจะ test นะครับ ถ้าใครจะกดเข้าไป test ในโหมดนะครับ ก็ ดอกจันนะครับ ห้า ดอกจัน ห้า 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 แปด นะครับ สี่เหลี่ยมนะครับ ก็จะเป็นโหมด test นะครับ ก็ลองเลื่อนดูแค่นี้นะครับ แต่ส่วนใหญ่นะครับ ผมก็จะไม่เลื่อน ไม่เข้าไปโหมด test นะครับ เพราะว่าผมก็พิมพ์เอาแค่ตรงนี้ มันสะดวกดีนะครับ
ไอพิมบอกเมื่อวานไอพิมบอกหวานไม่เหรอ
พิมพ์ตรงหนังสือได้ครบทุกจุดนะครับ แสดงว่า ตัวจอนั้นทำงานได้ปกตินะครับ แค่นี้เองนะครับ โดยส่วนใหญ่ผมก็จะลองอย่างนี้นะครับที่ร้านนะครับ อย่างนี้ชัวร์สุดนะครับ อ่ะ ก็โอเคแล้วนะครับ เราก็ปิดเครื่องนะฮะ
จ่ายตังค์
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้
ปิดเครื่องนะครับ
ปูนกินยากแท้
ให้เราดูนะครับ ตามมุมนะครับ เห็นไหมครับ ตามมุมพวกนี้
เนื้อปูมันเลยนะ
ว่ามันลงสนิทไหม ถ้ามันลงสนิทก็
แบบมีแต่กระดูกกระดอง
เราก็สามารถนะครับ มาลงจอได้เลย เห็นไหมครับ มุมนี้มันจะไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่ เห็นไหมครับ
เออ
มีติดมุมนี้นะฮะ ติดมุมนี้นิดนึงนะ เดี๋ยวเรามาแก้ตรงนี้มุมหนึ่งนะครับ
เนื้อไม่มีเท่าไหร่
อ่า มันเกิดจากนะครับ เกิดจากเครื่องลูกค้านั้นไปหล่นมาแล้ว อ่า ด้านข้างยุบเข้ามาอย่างเงี้ยครับ มุมนี้นะครับ มุมนี้ที่เราลงไม่ได้เมื่อกี้นะครับ
ถึงว่าร้านนั้นตู้มันหนักกว่าเราก็ แล้วผู้หญิงตัวนี้ลากตัวเล็กนิดเดียว
เสร็จแล้วเราก็มาแต่งตรงนี้นิดนึง เพราะว่ามัน
ร้านมันใหญ่
เสียดุลไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราแกะเมื่อกี้
แต่ล้อมันยังดีอ่ะล้อเรามันเปิด
ครับผม ครับ ไปไปครับผมกำลังจะไปครับ อยู่ครับ อ๋อครับได้ได้ครับ หกโมงครับผม ครับ ครับผมครับผมครับสวัสดีครับ จากนั้นนะครับให้เรามาใส่ ตัวตะแกรงลำโพงนะครับลงไปก่อนนะครับ จำเป็นนะครับถ้าไม่ใส่มันเป็นรูโบเลยนะครับตะแกรงลำโพงตัวนี้นะฮะ จากนั้นทากาวนะครับทากาวของเรานะฮะ ทาเลยนะครับตรงเริ่มจากตะแกรงลำโพงมาเลยนะครับ ยาวเลยนะฮะ
เย็น
ใส่ให้มันตรงขอบพอดีนะครับอย่าให้มันไหลลงไปข้างล่างนะครับเดี๋ยวมันไปโดนแบ็คไลท์นะ โอเคนะครับ ใส่แค่นี้เองนะฮะอย่าใส่เยอะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันไป
ดูดิเครื่องซักผ้า
ไหลเข้าแบ็คไลท์นะครับแล้วก็ทิ้งไว้นะครับประมาณสัก สิบห้าวินาทีนะครับสิบห้าวินาทีเราก็มาลงจอกันนะครับ ก็ถ้ามีสติ๊กเกอร์บอยอย่างนี้นะครับให้เราออกเลยนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวมันไปติดเวลาค้ำเวลาเราใส่ไปมันไม่ลงนะ
อะไรเนี่ย ไม่ได้อุ่นพร้อมกันเหรอ
เช็คตรงนี้ให้ดีนะครับว่ามีการปิดตรงตัว C ตัว R หรือยังนะครับตรงนี้หรือยังนะครับให้เช็คดีๆก่อนแล้วก็ใส่ลงไปนะครับเพราะว่าถ้าไม่ ติดนะครับ มันจะไปแตกกับเหล็กนะครับด้านล่างนะฮะ
เดี๋ยวระเบิดหรอกโทรศัพท์กับเครื่องใช้ไฟฟ้า
ก็รอประมาณสิบห้าวินาทีนะครับ แล้วก็มาเริ่มกันนะครับ เริ่มจากสอดลงไปเลยนะสอดลงไปในรูอย่างนี้นะ สอดแพรลงไปนะครับยังไม่ต้องวางนะครับ ยังไม่ต้องวางลงไปนะครับยังอยู่สูงอยู่ เทคนิคนะครับคือว่านะครับ ให้เราวางจากมุมนี้นะครับให้วางลงไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งให้ไปวางสุดนะครับเพื่ออะไรนะครับถ้าเราวางลงไปตรงๆมันจะไปพับแพร ไปพับแพรในตรงนี้นะครับ ให้เราวางอย่างนี้นะครับวางอย่างนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนไปนะฮะ
ไม่เอานะ
นะครับเลื่อนไปเห็นไหมครับก็จะ แพรจะได้ไม่พับนะครับเทคนิคในการเปลี่ยนจอนะครับ นะครับ
ถ่ายอะไร
ก็ดูด้านบนก็สนิทหรือยังนะครับลงให้สนิทนะครับ โอเคถ้าสนิทแล้วนะครับก็ประกบตรงนี้เลยนะครับ
เออจริง
ประกบแล้วก็รีดมานิดนึงแล้วก็เอาแบตมาใส่นะครับ แล้วก็ใส่แบตลงไปนะครับ จากนั้นนะครับให้เราทำการรีดแบตให้ตรงๆนะครับ รีดให้ตรงนะครับเพราะว่าเราดึงออกเมื่อกี้อาจเสียทรงนิดหน่อย โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับเช็คดีแล้วนะครับแปจอไม่หลุดเราก็มาใส่ตรงนี้เหล็กตรงนี้เข้าไปนะครับ
อิ่มอ่ะให้ออกทำไมก็ไม่รู้
เอ้า
กินไปดิ อิ่ม กินกาแฟแล้วกินช็อกโกแลตแล้วก็กินข้าวอีก
ช็อกโกแลตอะไร
ช็อกโกแลตที่ซื้อจากบางกอก
โอ้โหเดี๋ยวป่านนี้มันกี่โมงแล้ว
สามชิ้นนะกินวันละ
มันหิวแล้วป่านนี้
ยาย
เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็มาใส่ตรงนี้นะครับใส่ฝาใส่จากด้านบนนะครับด้านที่มีกล้องนะ
รู้จักคำว่าอิ่มด้วย
เวลากดนะครับให้ใช้กดจากด้านหลังอย่ากดจากด้านหน้านะครับเดี๋ยวเน้นจอจะแตกแล้วเวลาสุดท้ายให้เราจับด้านมิน ตรงขอบนะครับแล้วก็ให้ดันตรงนี้ลงไปนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจอจะแตกถ้าเรากดอย่างนี้นะจอแตกนะครับ ก็เป็นอีก วิธีนะครับในการวางจอนะครับ ใส่ซิมให้ลูกค้านะครับ ใส่ซิมไปนะครับจากนั้นก็เราก็เหมือนเดิมนะฮะสกอตเทปของเรา ให้เรามาล็อกจอไว้ก่อนให้กาวแห้งก่อนเราค่อยมาดึงออกนะฮะ ล็อกจอไปก่อนเลยนะครับเพราะว่าเพื่อป้องกันนะครับ ไม่ให้จอนั้นหลุดออกมานะครับแล้วก็ให้มันแน่นนะฮะ ทำไมไม่ใช้หนังยางนะครับหนังยางมันจะลงไม่ตรงขอบพอดีถ้าอย่างนี้มันจะดึงลงขอบพอดีนะครับ เรามาเปิดลองอีกทีหนึ่งนะฮะ
แก้มเต็มไป นะกินนี่เปล่า หก จะหันพัดลมมาทางเดียว
อุ้ยมะพร้าวชิ้นเบ้อเร่อเต้อเลยอ่ะมารอบเนี้ย มะพร้าวชิ้นใหญ่มาก ยายโดนตัดแล้ว ยายโดนตัวทองตัดแล้ว ก็เลย
นะครับเราก็เลื่อนดูนะครับ
เอามาดูมะพร้าวรอบนี้ดิ
นะครับเรียบร้อยนะครับในการเปลี่ยนจอนะครับ vivo y เก้าหนึ่ง นะครับขอบคุณครับ